ถ้าวันไหนกินข้าวเราไม่เรียกคิงโจนะคะ เขาก็จะงอน อย่างวันนี้นะคะก็เรียกแล้วค่ะ แต่ว่าเขาไม่ยอมมา พอเรามานั่งกินข้าวคนเดียวเนี่ยก็เดินมาตาม แล้วก็มานั่งกดดันแบบนี้ จริง ๆ ข้าวคิงโจเนี่ยเราก็วางไว้ให้แบบเป็นบุฟเฟ่ต์เลยนะคะ เติมให้เต็มตลอดค่ะหิวตอนไหนก็แวะมากินได้ แต่เขาก็จะไม่กินเองค่ะ ต้องรอให้เรายกมาเสิร์ฟ จะต้องรอกินข้าวพร้อมกันกับแม่ทุกวัน ไอเราตอนแรกเนี่ยก็นั่งเก้าอี้อยู่ดีๆค่ะ นี่ก็ต้องย้ายมานั่งด้วยกัน ยกชามข้าวให้ถึงปากเลยนะคะ แต่ถ้าตำแหน่งไม่ถูกใจเนี่ยเขาก็ยังไม่กิน ถ้าเป็นตำแหน่งที่ถูกใจนะคะ เขาถึงจะลุกมานั่งกินด้วย บ้านอื่นเนี่ยน้องหมาเรื่องเยอะกันแบบนี้ไหม หรือว่าฉันเนี่ยตามใจจนเสียหมาไปแล้ว <laughs> กะว่าจะรีบกินรีบไปทำงานค่ะ เพราะว่าให้น้องๆนั่งไลฟ์แทนอยู่ ฝากเซตครีมคิงโจด้วยนะคะ เซตนี้ช่วยกู้ฝ้าหน้าขาวใสได้ดีมากๆ ลูกค้าใช้แล้วกลับมารีวิวกันเยอะเลยนะคะ บอกว่าใช้แล้วเห็นผลจริงแล้วก็เห็นผลไว ก็เพราะว่าเป็นโสมแท้จากประเทศเกาหลีใต้ ใช้นวัตกรรมการผลิตที่ทันสมัยแล้วก็ใหม่ล่าสุด สูตรนี้นะคะเน้นอัลฟาบูตินเลยค่ะ ช่วยลดฝ้าหน้าขาวใส ใช้แล้วผิวเนียนละเอียดผิวออร่าหน้าเงาด้วยค่ะ ใช้แค่กระปุกแรกกระปุกเดียวก็เห็นผลแล้วค่ะ นี่นั่งกินข้าวเสร็จอยู่ดีๆก็ร้องไห้คิดถึงยายขึ้นมาซะงั้น คิงโจก็คงงงนะคะว่าแม่เป็นอะไรหรือเปล่าเป็นไบโพล่าไหม แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ช่างนะคะ คิงโจพร้อมปลอบแม่เสมอคำว่ารักเนี่ยดูที่การกระทำสำคัญกว่าคำพูดจริงๆค่ะ